สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับผมมาต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับมื้อนี้ ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับผมอริสานำโชคนะครับ น้องยังก่อนน้อง พัชระบ่ <laughs> ปอพันชอช่างรอเรือนะครับผมพัชระกุดเป่งนะครับ คลอดตั้งแต่พุ่นละ อ่า วันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับผม น้องพัชระหรือว่าน้องวายุสันมา <laughs> นะครับ คลอดตั้งแต่วันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมเป็นลูกไส้ลูกไส้หล่าของไอ้ไส้นะครับไอ้ไทยอำนาจนะครับผมไอ้ไพบุญนะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวอยู่ข้างในอยู่ข้างใน มาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมามื้อนี้นะครับผมสำหรับ น้องวายุนะครับน้องพัชระกุดเป่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเบิ่งข้างในเนาะพี่น้องเนาะไปไปครับผม โอ้ไปก่อนไปก่อน เป็นไงเนาะเนาะ โอ้เสียลมเสียลม
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เมืองหลานเมืองหลาน
มาตะโดนเราบ่
เมืองหลานมันจะว่ามัน สิบกว่านาทีแล้วครับ
อ๋อ <laughs> ไปไปเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะ
เอาเข้าไปก่อนเลย
ครับครับ อันนั้นขายขายขายอยู่ไสก่อนลอตเตอรี่ขายอยู่ไสก่อน
ไปนี่ หาแยกปากเจ็ดครับ
อ่าแยกปากเกร็ดนะครับเนาะ
น้ำตะเกียบคนนี้แหละครับ
ปตทบ่
ครับครับ
อ๋อปตทหาแยกปากเกร็ดนะครับ
ครับ
ผู้ใดอยู่ใกล้ไปอุดหนุนได้เด้อ
ฝากคุณนุ่นเนี่ย
<laughs> เอาเออเข้าไปทางในเข้าไปทางใน
ไปเข้าไปเบิ้งเข้าไปเบิ้ง
นะครับ โอ้ ว่ากำลังกินข้าวต้นได้ไหมกำลังกินข้าวนี่เด้นี่เด้
เริ่มมาเริ่ม
แต่ยังกินครับทั้งคุณน่ะ
หลายอย่างอยู่
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับดีครับ
สวัสดีครับสุบุสุคนครับผมโอ้มาพอแล้วกินพอดีพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อ มีหลายอย่างอยู่ตำบักหุ่ง
<laughs> อืม
ลาบซีนต้มปลา
น้ำเสียนบ่ ขนาดว่า มาแล้วนี่นี่นี่ครับผมพี่น้อง
แต่อ้อนลูกเพิ่นลูกเจ้าของบ่ได้จักเที่ย
<laughs> เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวสิกินนั่นบักพร้าวได้หลาย โอ้กำลังนอนเลยนะครับผมน้อง น้องพัชระ เกิดตั้งแต่อัน
เขาอยู่ครับ
คลอดตั้งแต่วันที่สิบแปดนอนบ่สิบแปดมีนา
เขาบอกว่าตาของเขา
เงินคนนอนเฝ้าที่นั่น
เออ
โอ้คนนอนเฝ้าแค่เนี่ยแต่มันจะรับก่อน เด็กหน่อยเด้อเดี๋ยวก่อน ลูกก่อนหลานเด้อ
เอากินยังล่ะไม่รู้อ่อน กินได้
โอ้ของก็ได้สามมื้อว่าซั่นครับพี่น้อง
กินได้ทุกอย่างเลย
เพิ่งได้สามวัน แต่แม่ พาคลอดว่าซั่น
แบตซ่อมบ่มาเลยเด้อ เฮ็ดหยัง
โอ
คือ้หยำแยบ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 อยู่แท้
รูปรอรูปรอ
เบิ่งพุ่นน่ะ
รูปรอปั่นพอ
บอกสกายมาดูน้องแล้วเลย
<laughs> เอาตั้งผลกับวิดีโอคอลกันแล้ว <laughs> นะครับโอ้อันนั้น
ซุ้มหานั่นซุ้มหานั่นก็ว่าให้ดีๆลูกเจ้าของมันมีปัญญาไปหาเฝ้าแต่ลูก
น้ำหนักเท่าใดก่อ น้ำหนักเท่าใดก่อ
สอง
เจวิว
สามจุดสี่
สามจุดสี่
อย่าว่าเด้อบัดยามผู้ว่าผู้
สามโลครึ่งสามเกือบเกือบสามโลครึ่งเนาะสามจุดสี่
ผู้ได้มาผู้ใดก็เว้าได้แล้วบัดยามเว้าได้
สามสี่ สามศูนย์เนาะได้ยินว่า
ซื้อของหนึ่งหันกันหรอ
นี่แหละครับผมทีมงานสมาชิกนะครับทีมงานสมาชิกเอ่ออริสานำโชคครับผม หลายๆบอลหลายๆหม่องครับ แน่นอนได้กินข้าวแม่อะไรอยู่นั่น
คนผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่เลย
เอียงก่อนเอาเอียงก่อนเอาสติ๊กเกอร์ติดดักรถไว้อย่างว่าอย่างก่อน
แต่แซมถึงสี่
<laughs> ว่ากาแซง ว่ากาแซงได้เลย อันนี้น้องเฟรมน้องเฟรมนะครับผมสาวองุ่นครับเจ๊แต๋วครับผมแล้วก็เจ๊สินนะเจ๊สินน้องเมษาครับผม ไอ้บุญเทพอำนาจแล้วก็ ไอ้หนวดไส้ครับผม มื่อนี้มาตุ่มมาโฮมกันครับเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อแรกครับมื่อนี้ จะได้กินก้อยเนี่ยกันเลย มือแรงเมนูอย่างก็มือแรงดังไฟดังไฟเมนู
ย่างเสีย
ย่างเสียบ่ เออ นี่นะครับผม กินกันหลายๆคน ผู้หนึ่งกินบ่ปากบ่เว้าเลยคือดีแซ่บแห้ง
ปลามันนั่น ปลามัน สดอยู่เลยเนาะ
แม่แม่มันแม่มัน
สดสดสดอยู่
อ่ะเอาเส้นแซ่บเส้นแซ่บครับผมแซ่บแซ่บจวดจวดจวด
น้องรถตู้เนี่ย
ครับผมโอ้ยมาแล้วครับผมมา
น้องรถตู้
มาเด้อมาผูกแขนลานนะครับผม ท้ายคลิปครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม น้อง สมาชิกใหม่ครับ สมาชิกใหม่น้องน้องยังก่อนน้องน้องยังก่อนน้องวายุบ่ นั่นแหละน้องวายุเนี่ยเมษายังไปว่าน้องวายุสันมานะครับผม มาเด้อมาเด้อมา ผูกแขนครับผมมาผูกแขนร้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับไอ้ไอ้ไอ้ น้องนุ่งผู้สนิท นะครับผม พบกันคลิปหน้าครับผมโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ